สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำวาฟเฟิลไส้ทะลักอีกหนึ่งสูตร สูตรนี้จะพิเศษกว่าสูตรอื่นที่เคยสอนไปแล้วตรงที่ผิวแป้งด้านนอกมีความกรอบเบา ส่วนด้านในฟูนุ่ม แถมถ้าทำไว้นานแล้วแป้งหายกรอบ เราสามารถนำกลับมาใส่เครื่องทำวาฟเฟิลเพื่ออุ่นซ้ำแป้งก็จะกลับมากรอบอร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะ มาเริ่มต้นลงมือทำกันเลย ใช้ไข่แดงสองฟอง ป้าใช้ไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์สอง น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะ กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาครึ่ง นมสด สองร้อยมิลลิลิตร คนส่วนผสมให้ไข่แดงแตก เติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป หนึ่งร้อย กรัม หรือเศษสามส่วนสี่ถ้วยตวง ตามด้วยแป้งข้าวโพด สามสิบสอง กรัม หรือเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง น้ำตาลทราย สามสิบหก กรัม หรือ สามช้อนโต๊ะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ผงฟู หนึ่งช้อนชาครึ่ง คนส่วนผสมให้เข้ากัน ไม่จำเป็นต้องคนแป้งจนกระทั่งเนียนกิ้งนะจ๊ะ คนให้มีเม็ดแป้งเม็ดเล็กๆหลงเหลืออยู่ได้เล็กน้อยค่ะ หาอะไรคลุมแป้งแล้วพักทิ้งไว้เป็นเวลาอย่างน้อย สามสิบ นาที ก่อนที่จะนำไปผสมในขั้นตอนถัดไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวไส้ขนมกันค่ะ ส่วนผสมของไส้เราจะใช้ Balance Bakery Mayonnaise ตรา Best Food มาผสมกับไส้ต่างๆตามชอบนะคะ ในคลิปนี้ป้าใช้ปูอัด หก ชิ้น ฉีกเป็นฝอย โบโลน่า หก ชิ้น โดยหั่นเป็นชิ้นตามแนวยาวไว้นะคะ แล้วก็แฮมหั่นตามแนวยาวอีก สาม ชิ้น Balance Bakery Mayonnaise ตรา Best Food หนึ่งร้อย กรัม มายองเนสตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ของทาง Best Food เหมาะกับการนำมาผสมเป็นไส้ของขนมปังหรือเบเกอรี่ต่างๆ มีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมแล้วก็หอมมันค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมของไส้ให้เข้ากัน เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วพักไว้ก่อนเลยจ้า เดี๋ยวเรากลับมาทำแป้งขั้นตอนสุดท้ายกันนะคะ ใช้ไข่ขาวสองฟอง ป้าใช้ไข่ขาวจากไข่ไก่เบอร์สอง ตีจนกระทั่งไข่ขาวตั้งยอดค่ะ แล้วเมื่อไข่ขาวตั้งยอดเราจะนำไปผสมในตัวแป้งที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนต้น เมื่อไหร่ที่ผสมไข่ขาวลงไปในแป้งแล้วนะคะ ให้รีบนำไปอบทันที เมื่อตีไข่ขาวได้แบบนี้แล้ว แบ่งไข่ขาวที่ตีได้มาหนึ่งในสี่ใส่ลงไปในแป้งที่เตรียมไว้ตั้งแต่ตอนต้น คนผสมให้เข้ากัน นำไข่ขาวส่วนที่เหลือใส่ลงไป ตะล่อมเบาๆให้เข้ากัน แล้วรีบนำไปอบทันที ถ้าใครจะทำขาย ให้เตรียมเฉพาะตัวแป้งส่วนที่หนึ่งรอไว้ เมื่อไหร่ที่จะทำการอบก็ค่อยตีไข่ขาวแล้วผสมลงไป ผสมไปอบไปป้าว่าทำสดๆใหม่ๆหน้าร้านก็ดูน่าซื้อน่ากินดีค่ะ ช่วงสุดท้ายของการผสมแนะนำว่าให้ใช้พายยางช่วยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปอบวาฟเฟิลกัน นำน้ำมันพืชทาให้ทั่วพิมพ์ทั้งด้านบนและด้านล่างนะจ๊ะ เมื่อเครื่องทำวาฟเฟิลร้อนนำแป้งที่เตรียมไว้เทลงไปเลยค่ะ แป้งหนึ่งสูตรจะสามารถทำวาฟเฟิลไซส์นี้ได้ทั้งหมด สาม ชิ้นนะจ๊ะ เมื่อใส่แป้งลงไปแล้ว ตักไส้วาฟเฟิลที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ไส้ที่เตรียมไว้ป้าสามารถตักแบ่งทำเป็นวาฟเฟิลไส้ทะลักแบบนี้ได้ทั้งหมด สาม ชิ้นนะจ๊ะ ป้าจะใส่กะหล่ำปลีหั่นฝอยลงไปด้วยค่ะ เพราะว่าชอบอร่อยดี แต่ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะจ๊ะ ตักแป้งราดทับบนไส้ให้ทั่ว อบวาฟเฟิลจนกระทั่งสุกกรอบตามต้องการได้เลยค่ะ สำหรับป้าป้าจะอบที่เบอร์สี่นะคะ เป็นเวลาประมาณ ห้าถึงหก นาที เปิดฝาเครื่องทำวาฟเฟิลออก นำวาฟเฟิลที่ได้พับครึ่งค่ะ แค่นี้เองเราก็จะได้วาฟเฟิลไส้ทะลักแสนอร่อยแล้ว นี่นี่นี่ป้าขอเสนออีกหนึ่งทางเลือกค่ะ เผื่อสาวๆคนไหนอยากทานแค่นิดหน่อย หรือเผื่อว่าใครที่อยากจะอบวาฟเฟิลเตรียมไว้ เพื่อช่วยย่นระยะเวลาตอนทำขาย ให้นำแป้งวาฟเฟิลเทใส่เครื่อง อบจนกระทั่งสุก จากนั้นนำวาฟเฟิลออกมาพักผึ่งบนตะแกรงเตรียมไว้ใช้งานได้เลยค่ะ นี่ดูสิ น่ากินมากๆทั้งสองด้านเลยนะคะ เมื่อต้องการใช้งานสามารถนำแป้งวาฟเฟิลไปอบซ้ำสักครู่ให้พอกรอบ แล้วตัดแบ่งครึ่งใส่ไส้และผักต่างๆ บีบซอสตามชอบ และเพิ่มความอร่อยด้วย Sweet Bakery มายองเนสตราเบสฟู้ด มายองเนสตัวนี้เหมาะมากๆกับการนำมาบีบตกแต่งเป็นท็อปปิ้งด้านบน เพราะบีบง่ายคงตัวเป็นเส้นสวยไม่แผ่ออก มีรสชาติหวานมันอร่อยถูกปากคนไทยคุ้มค่าคุ้มราคา เห็นด้วยกับป้าไหมคะว่า Best Food สร้างสรรค์ได้ทุกความอร่อยจริงๆค่ะ ย้ำอีกครั้งนะจ๊ะ Balance Bakery มายองเนสใช้ผสมทำไส้ขนม ส่วน Sweet Bakery มายองเนสใช้บีบแต่งหน้าจ้า ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ เริ่มต้นที่ตัวต้นทุนวัตถุดิบแป้งวาฟเฟิลนะจ๊ะ ต้นทุนวัตถุดิบแป้งวาฟเฟิลหนึ่งสูตรค่ะ ไข่ไก่สองฟองตีไปเจ็ดบาทราคานี้อิงจากไข่ไก่เบอร์สองแบบยกแผง น้ำมันพืชสองบาท กลิ่นวานิลาสามบาท นมสดสิบบาท แป้งข้าวโพดสองบาทสิบเก้าสตางค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์สองบาทเจ็ดสิบสตางค์ น้ำตาลทราย เก้าสิบ สตางค์ เกลือ ยี่สิบห้า สตางค์ ผงฟู สอง บาท รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับแป้งวาฟเฟิลหนึ่งสูตรอยู่ที่ สามสิบ บาทกับ สี่ สตางค์ แป้งวาฟเฟิลหนึ่งสูตรทำขนมได้ สาม ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อแป้งวาฟเฟิลหนึ่งชิ้นจะอยู่ที่ สิบ บาทกับอีก หนึ่ง สตางค์ ต่อกันที่ตัวต้นทุนวัตถุดิบไส้ขนมบ้างนะจ๊ะ บาลานซ์ เบเกอรี่ มายองเนส ตราเบสฟู้ด หกบาทเก้าสิบ สตางค์ แฮม สาม ชิ้น แปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ โบโลน่า หก ชิ้น สิบสอง บาท ปูอัด หก ชิ้น สิบแปด บาท รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับไส้หนึ่งสูตรจะอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท สิบห้า สตางค์ ไส้ที่เตรียมไว้สามารถแบ่งทำวาฟเฟิลไส้ทะลักได้ทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบของไส้วาฟเฟิลหนึ่งชิ้นจะอยู่ที่ สิบห้า บาทกับ ห้า สตางค์ เดี๋ยวมาลองดูต้นทุนวัตถุดิบรวมต่อวาฟเฟิลไส้ทะลักหนึ่งชิ้นดูนะคะ ในกรณีที่ไม่ได้ใส่ผักค่ะ แป้ง สิบ บาท หนึ่ง สตางค์ ไส้ สิบห้า บาท ห้า สตางค์ น้ำมันที่ใช้ทาพิมพ์ตีไป หนึ่ง บาท รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับวาฟเฟิลไส้ทะลักหนึ่งชิ้นกรณีที่ไม่ได้ใส่ผักจะอยู่ที่ ยี่สิบหก บาทกับ หก สตางค์ ถ้าใส่ผักป้าจะบวกค่าผักเพิ่มไปอีก หนึ่ง บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใส่ผักแล้วต้นทุนวัตถุดิบรวมต่อหนึ่งชิ้นจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบหก สตางค์ค่ะ ส่วนถ้าใครทำวาฟเฟิลแบบตัดแบ่งครึ่งชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบจะเป็นตามนี้ค่ะ Sweet Bakery Mayonnaise ตรา Best Food ยี่สิบห้า สตางค์ แป้งวาฟเฟิล ห้า บาท หนึ่ง สตางค์ ผักตีไปว่า ห้าสิบ สตางค์นะคะ ไส้กรอกนี่ตีไปชิ้นละ สามบาท ห้าสิบ สตางค์ ซอสมะเขือเทศ ยี่สิบห้า สตางค์ รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับวาฟเฟิลแบบตัดแบ่งครึ่งจะอยู่ที่ เก้า บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อชิ้นค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้นนะคะ ยังไม่รวมค่ากล่อง ค่าแพ็กเกจต่างๆ ค่าที่ ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจิปาถะอื่นๆ ใครจะทำขายแนะนำให้บวกพวกนี้เพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ และต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ แนะนำว่าให้ลองคิดด้วยตัวเองอีกทีนะจ๊ะ สุดท้ายเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ Best Food สร้างสรรค์ได้ทุกความอร่อย และมายองเนส Best Food ปลอดภัยได้มาตรฐาน เพราะผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ ผลิตจากไข่พาสเจอไรส์ผ่านการฆ่าเชื้อ แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสด้วยจ้า เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ